ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก คุณมึงรวยจริงทบทวน ทรัพย์สินนะครับทักษิณเนี่ยคุณมึงนะครับรวยจริงทบทวนความจำคนไทยที่มาและปลายทางครับทรัพย์สินของทักษิณก็ต้องบอกว่าวันนี้ยอมรับนะครับว่าคุณทักษิณรวยจริงนะครับแต่นะครับการที่คุณทักษิณรวยเพิ่มขึ้นแล้วจนโดนยึดทรัพย์เนี่ยจากการที่ดำรงตำแหน่งแล้วใช้ตำแหน่งนะครับในการที่จะเอื้อประโยชน์ให้กับตนเองนะครับออกนโยบายต่างๆเพื่อให้ตนเองแล้วโดนยึดทรัพย์สินนะครับหลายๆคนบอกว่าเนี่ยเป็นการโดนกลั่นแกล้งเป็นคนโดนอะไรนะครับว่าเฮ้ยคนเขารวยแล้วก็ไปกลั่นแกล้งแต่ละถ้าเราเริ่มไปดูจริงๆนะครับว่านะครับคดีแต่ละคดีที่มีการทำเนี่ยมันคือการกระทำความผิดจริงหรือเปล่านะครับอย่างที่ผมบอกว่าคนที่ทุจริตคอร์รัปชันคือคนชั่วแต่คนที่ชั่วกว่าคือคนที่สนับสนุนนะครับคนที่ทุจริตคอร์รัปชันคำถามคือวันนี้คนที่รวยรวยด้วยความสามารถรวยด้วยการทำธุรกิจจริงอันนี้โอเคแต่รวยด้วยการทุจริตคอร์รัปชันคุณยังสนับสนุนอีกหรือคุณมึงเนี่ยรวยจริงทบทวนความจำคนไทยที่มาและปลายทางของทรัพย์สินทักษิณหกมกราคมสองห้าหกแปดนายพินิจอินทรสมบัติอดีตสสพัทลุงโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กหัวข้อ คุณมึงรวยจริงระบุนะครับคุณมึงเนี่ยรวยจริงระยะหลังคุณทักษิณชินวัตรปราศัยดุเดือดทั้งหมาทั้งควายพรั่งพรูออกจากปากคุณทักษิณเป็นฝูงเวลาคุณทักษิณด่าใครก็ว่าเป็นควายว่าเป็นหมานะครับผมต้องยอมรับนะครับว่าผมสะดุ้งทุกครั้งไม่รู้คุณทักษิณจะเหมาว่าผมเป็นควายเป็นหมาด้วยหรือเปล่าเพราะผมก็วิจารณ์คุณทักษิณอยู่บ่อยเหมือนกันแต่ไม่เป็นไรควายก็ควายหมาก็หมาวะ แต่ผมต้องอวดตัวนิดหน่อยว่าคำพูดคำจาของผมน่าจะสุภาพฝ่าคุณทักษิณเพราะสันดานผมเป็นอย่างนี้และที่กลัวที่สุดคือถ้าผมพูดไม่สุภาพผมกลัวคนจะด่าว่าไอ้ลูกพ่อแม่ไม่สั่งสอนเรื่องนี้รับรองใครด่าผมไม่ได้ใครด่าผมก็ไม่รับวางไว้หน้าบ้านคนด่านั่นแหละคุณทักษิณพูดว่าไอ้พวกควายพวกนี้หาว่าผมไปเอาตังค์ที่ไหนมาก็กูรวยมาตั้งแต่ปีสองห้าสามห้าถึงสองห้าสามหกแล้ว เรื่องมึงรวยเอ้ย ขอโทษเรื่องท่านรวยน่ะไม่มีใครเถียงแต่ผมจะทบทวนความจำของคนไทยว่าตอนท่านเป็นนายกรัฐมนตรีท่านรวยหนักเข้าไปอีก สี่หมื่นเจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาทแต่ถูกศาลฎีกายึดเป็นของแผ่นดินเพราะเป็นการร่ำรวยผิดปกติและเป็นการกระทำที่ขัดต่อระหว่างผลประโยชน์ส่วนบุคคลและนะครับประโยชน์ส่วนรวมถ้าจะพูดแบบภาษาชาวบ้านคือตอนเป็นนายกรัฐมนตรีท่านรวยเพราะจากการทุจริตอีก สี่หมื่ มื่นเจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาท ผมเลยเตือนคนที่ไม่ชอบคุณทักษิณว่าอยากแข่งกับคุณทักษิณในสองเรื่องคือ หนึ่ง เรื่องของความรวย สอง เรื่องของบุญวาสนา เรื่องของบุญวาสนานี่คุณทักษิณมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูติดคุกไม่ต้องอยู่ในคุก ไปนอนห้อง วี ไอ พี โรงพยาบาลตำรวจจนออกจากคุก ปีใหม่นี้คุณทักษิณอย่าลืมบุญคุณคนไปกราบพลเอกประยุทธ์และดรวิษณุเสียด้วยนะครับ อีก สองสาม วันผมจะเขียนถึงคุณทักษิณอีกเรื่อง รับรองว่าสนุกว่างจากเลี้ยงหลานแล้วแวะมาอ่านนะครับพณท่านทักษิณชินวัตรนะครับ ก็ต้องบอกว่าอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่คุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัติก็ได้มีการออกมานะครับ และตั้งคำถามว่า เอ๊ะเนี่ยอันเนี้ยนะครับศาลฎีกาได้ยึดเป็นของแผ่นดินนะครับ เพราะได้มาจากการทุจริตและร่ำรวยผิดปกติ คำถามคือแน่นอนครับ คุณจะบอกว่าคุณร่ำรวย แต่คุณภูมิใจที่คุณร่ำรวยจากการทุจริตคอร์รัปชันหรือเปล่าล่ะครับ มีอะไรอัปเดต มีอะไรเคลื่อนไหว มีอะไรคืบหน้า เดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ